สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดนะครับว่าทำไมถึงผมไม่ได้ทำคลิปตั้งนาน แล้วผมรักคนดูนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว เลยกลับมาทำใหม่ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปใหม่ให้ผมด้วยนะครับ บางทีก็คิดนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าก็ดูๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติหรอกครับ แล้วที่ผมไม่อยากเปิดหน้าเพราะอะไรหรอครับ อ๋อ เพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนเห็นหน้าผมไง เพราะว่าพอเห็นแล้วมันน่าขี้เหร่อะ แล้วผมไม่ชอบอะ ผมเลยทำแบบนี้เสียอะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นิดนึง แต่เสียอย่างเดียว พี่ชายผมขี้แกล้ง แล้วผมก็เป็นเด็ก เด็กด้วยเนี่ย เด็กแค่อายุ 11 คิดดูนะว่าอายุ 11 เนี่ย เด็กแค่อายุ 11 เดี๋ยวก็จะ 12 แล้วแหละ ผมโรงเรียนปิด แล้วก็เรียนออนไลน์อยู่เนี่ย แล้วถึงตอนนั้นก็ตามเหอะ ผมก็รักคนดูมากที่สุดในโลกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ กดซับให้ด้วย บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่นะ เจอกันคลิปหน้านะ